Channel ขอเบาเสียงแป๊บนึงนะ แล้ววันนี้ผมอยู่กับเพื่อนผมมาโปรด
สวัสดี
วันนี้เราก็จะมาทดลองหุ่นยนต์กันนะครับ ใน map Robot นั่นเอง ซึ่งเป็น
โอเค
map ที่การทดลองเถื่อนมากๆ
ใช่เถื่อนเถื่อนเถื่อนแบบ
เอ่อ อย่าพูดคำหยาบในคลิปแล้วกันนะ พยายามนะ
โอเค โอเค
เอาล่ะผมจะสร้างไวรัสนะ โอเค ผมได้ไวรัสมาแล้ว เดี๋ยวผมจะ เอ่อ อืม เปิดเลย
บัตเตอร์ บัตเตอร์ ตอนนี้ผมกำลังสร้างวงแถวไวรัสอยู่
เอ้ย โอเค ผมจะฉีดเข้าไปแล้วนะ
โอเค บัตเตอร์
ชึบ
ผมขอ
ฉีดเข้าไป
ฟังเพลงไปด้วยได้ไหม
เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น มาดูกัน
บัตเตอร์ ผม ผมขอเปิดเพลงด้วยได้ไหม
เออไม่ได้อะอุ้ยอุ้ย มันกลายเป็นทานอสแล้ว ถ้าเปิดเพลงมันจะติดลิขสิทธิ์อะสิ
อ๋อไม่ได้ติดลิขสิทธิ์
มา มาดูการทดลองของทางมาโปรดนะครับ
คือช่องเองจะโดนแบนเหรอ
กะตัวทดลอง เอ็กซ์ สี่แปดเจ็ด ของผมเป็น แอล แปดแปดเก้า นะ โอ้โห จังหวะนี้เขากำลังเดินเข้าไปและฉีดไวรัสเข้าไป
ติดตามตู้
เฮ้ย อย่าพึ่ง ปิดตะปูเร็ว
ปิด
ว้าย
ว้ายท่อมาจากไหน
เฮ้ย เฮ้ย จะโดนลิขสิทธิ์โทรเฟซไหมเนี่ย
โอเค เองไม่ต้องดู
โอ้
เองไม่ต้องดู ดูเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
ไม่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 โดนหรอก ถ้ามันไม่มีเสียงอะนะ
ถ้ามัน ผมปิดเสียงไปแล้วอะ
ผมจะผสมมัน
ผมเปลี่ยน ผมปิดเสียงทุกอย่างไปแล้ว มีแค่เสียงผมอะตอนเนี้ย
โอเค
ตอนนี้
ฉีดเข้าไปในตัวธานอส
บ้านผมยังเงียบๆ
ฉีดเข้าไป จะเกิดอะไรขึ้น ตายปะ ว้าว ธานอสกลายเป็นตัวอะไรแล้วเนี่ย มาโปด
อะไหน
ตัวอะไรอ่ะ เราใช้แผแผงประจุไฟฟ้าล็อกมันไว้อยู่
มันเป็น
มันจะตีเอง
มันเป็นดิโอ
โอเองเอาเชื้อมาฝากทำให้ห้องนี้บันบันไลขึ้น มาโปรด
เอ้าเอ้าเอ้า
มาโปรดโดนดีดนิ้ว
ชีวิตติดเหรอ
ธานอสดีดนิ้ว <laughs>
ผมได้ ทำไมผมตายเหรอ
เรียบร้อยแล้วมาโปรดได้สลายกลายเป็นขี้ไปแล้ว
จริงเหรอ ผมดีตัวเลย เมื่อกี้พลังชีวิต ติดลบแล้วทำไมผมไม่เกินไหมอ่ะ
ฮะจริงเหรอ
ไม่เออ
ออกเข้าใหม่ออกเข้าใหม่
จอดำเลยอ่ะ ฮะ
ออกเข้าใหม่ออกเข้าใหม่
อ๋อโอเคโอเคมันค้าง
อุ้ยตอนนี้มันพ่นไฟได้เป็น ขอดูระดับหน่อย ระดับสถานะทราบ <laughs> มันชื่อว่าทราบระดับความอันตรายคือทราบ
อะไรนะ โอเคโอเคผมจะตามเองมาแล้ว
โอเคนะ
แล้วความบรรลัยมันก็กำลังจะเกิดขึ้นถ้าเกิดผม
ผมจะฉีดฉีดยาสีม่วงเข้าไปอีกนิดนึง
ไปทำตัวทดลอง ครั้งอ่ะ
โอเคผมใส่เกราะเรียบร้อยแล้ว
มาหาแล้ว
ถ้ามันตื่นขึ้นมาผมจะฆ่ามัน ผมพร้อมกดระเบิดละ อุ้ยตอนนี้มันมีเกราะ เราไม่สามารถเข้าไปในห้องมันได้ เดี๋ยวมันจะทำให้เราสลายไป
ทำไมอ่ะ แล้วหน้าจอจะดำแบบผมเมื่อกี้แล้วต้องออกแล้วเข้าใหม่
อุ้ย
มันจะเกิดใหม่ไม่ได้ด้วย
ถุง ถุง ตอนนี้มันมีเส้นเลือด
แล้วมัน ก็จะลบเลือดแล้วเลือดมันก็จะฮิว
ตอนนี้มันมีเส้นเลือดตามตัวไปหมดเลยผิวมันกำลังแตกแล้ว
มันกลายเป็นธานอสดิสโก้แล้วบัตเตอร์อย่าเข้าใกล้มัน
ธานอสติดสถานะ
เพราะมันพลังงานเยอะมาก
ธานอสติดสถานะ
เออดิสโก้ โก้ดิสโก้
มาโปรดมาดูดิ มันกลายเป็นสถานะไปแล้วมันติดสถานะไปแล้ว
ตอนนี้
อุ้ยอันนี้ดูท่าน่าจะรักษาได้ ผมต้องรีบฉีดรีบไป รีบฉีดรีบไป เดี๋ยวมันจะเกิดความเอ่อบรรลัยขึ้น โอ้ยตอนนี้ผมฉีดไวรัสเข้าไปเจ็ดตัวแล้ว
โกลาหลเหรอ
เฮ้ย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 มันชักมันชัก
อุ้ย เกิดอะไรขึ้น
มันชักมันชัก
มันชักเหรอไหนผมดูหน่อย
มัน มันนิ่นเตียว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 เนี่ย
เอ๊ะปิดประตูปิดประตู
อันตรายมากอันตรายมาก ระดับเนี่ยดูระดับนี้เป็นอันตรายมาก
พี่ชายเป็นอันตราย โอเคตุยละ รีเซ็ตมาไปเถอะสุญญากาศปล่อยมันไป
ไม่ ผมจะทดลองให้มากกว่านี้
ผมจะทำ ผมจะสร้างไวรัสรัสประมาณสี่สิบไวรัส
ผมจะฉีดเข้าไปอีกสองไวรัส คือไวรัส น้ำไวรัสฟ้าและม่วงไม่ก็แดงเลือดหมู โอเคผมฉีดเข้าไปแล้ว ปิดประตู ตอนนี้มันพ่นพ่นน้ำแข็งออกโอ้สลาย
บัตเตอร์
อะ ผมมาเกิดใหม่เลย
บัตเตอร์ผมเปิดกล้องอยู่นะ
ผมสลายเลย หวัดดีมาโปรดผมกลับมาแล้ว
บัตเตอร์ตอนนี้ผมเปิดกล้องอยู่ สวัสดีบัตเตอร์ตอนนี้ผมปิดกล้องอยู่ ผมเปิดกล้องอยู่ บัตเตอร์เองเปิดประตูให้หน่อย
ฮะ
ไปเปิดประตูให้หน่อย
เองเอาจริงดิอันนี้อันนี้ของเองนะ
อ๋อลืม เองจะเปิดให้ผมไม่ได้ใช่ไหม
อืม กระทืบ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 
เอ็งออกเอ็งออกเอ็งออกมาเอ็งออกมา อย่าอยู่ในนั้น
อุ้ย อุ้ยพวกเราได้เงินเงินค่าจ้างมาเพียบเลยอะ ว้าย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 
แล้วอย่าอยู่ตรงนั้น
มาโปรดตอนนี้ตัวทดลองของเรามันคั่งไปแล้ว
ตัวห้องผมก็ข้างเหมือนกันยังมาดูดิมันมันยิงมาสุกาดิโก้แล้วตอนนี้มันว้าหายไปแล้ว
คือเมื่อกี้มันยิงมรสุมออกมา
เตอร์ ไอ้เบิร์ด
มันยิงมรสุมออกมา
ไม่ไม่ใช่เบิร์ด เออบัตเตอร์ของผมตัวของผมมันว้าหายไปแล้ว
อ้า อ้า ผมติดสถานะชิว ผมติดสถานะ ผมติดสถานะ
เมื่อกี้มัน แล้วมันหายไปเลยอ่ะ
มาโปรดผมมีพลังแล้ว
ว้าแล้วหายตัวแบบไม่กลับ
ผมมีพลัง
โอ้ตัวแขน มือเป็นไฟแต่แต่ตัวติดสถานะชิลลี่อ่ะ
<laughs> วาย มาโปรดตอนนี้มันกลายเป็น Nextbot ไปแล้ว
ฮะ
มาดูดิ
ไป
นั่นน่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เชื้อ
วันนี้เขา
เชื้อสิบเอ็ดตัว
ไหน เชื้อกี่ตัว
สิบเอ็ดตัว
ประเภทชายอันตราย อันตรายมากปิดประตูปิดประตูเดี๋ยวมันจะระเบิด
อันตรายขีดสุดเลยแหละ เออมันมีเชื้อที่สามารถทำให้มันระเบิดตุ้มตามปะทังกาปะทังกี้ซูซูซีซีปะทังกี้ปะทังกาได้นะ
เออจริงเหรอ
มันมีนะ
เอ็งยังถ่ายอยู่ไหมเนี่ย
ยังถ่ายอยู่ยังถ่ายอยู่
อ๋อโอเคโอเค
เดี๋ยวมาต่ออี
ต้อง
พี สองบิดผมไปแล้ว